ไปพี่น้องถึงเวลารุ่นครับไปรุ่นน้ำกันครับ เสียงโศกมานี่พี่น้อง เพื่อหมานครับพี่น้อง คือบ่มีปลาเนาะ ตัวแรก <laughs> โอ้ว่าสิบ่ได้ยักโตอยู่ มีอีกบ่มีอีกบ่ มาอีกแล้วมาอีกแล้ว ตัวที่สอง ที่สามเนาะถึงปลายที่ละ บ่มีบ่ ตัวที่สี่ตัวที่สี่ อ้าวหลุดพอดี หาเด้อ หาเด้อ หา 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 เบิดพอดี ได้สี่ตัวพี่น้อง โอ้ มาติดอยู่พังปลายนี่ครับ อยู่ฝั่งบ่มีหยังเลย สี่ตัว สี่ตัว ปลาสะกาง ปลาเปี้ยนครับ ปลดยากครับตัวนี้ พอได้ปิ้งพี่น้อง พอได้ปิ้งกินแลงกินเที่ยง ถือดีแท้นี่ ปลดยากแท้ พี่น้อง ปลาสะกาง นี่ปลาเปี้ยน นี่ก็ปลาเปี้ยน อันนี้ก็ปลาเปี้ยนพี่น้อง นี่ครับปลาเปี้ยน เอาคลิปนี้ไว้ส่ำนี้แล้วพี่น้องเด้อ ฝากกดติดตามช่องบ่าวด่อนคนโก้ด้วยนะครับ เอาคลิปนี้ไว้ส่ำนี้แหละครับ สวัสดีครับ ไปครับพี่น้อง